โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ใน game Pet Simulator X เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาหาความ แข็งแกร่งให้กับสัตว์เลี้ยงของเราอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ game นี้นะนอกจากที่เราจะต้อง สุ่มหาสัตว์เลี้ยงนะครับที่มี พลังค่าพลังที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมอย่าง ที่พี่ทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือมังกรนะครับที่มีค่าพลังถึง 1.6 ล้านนะครับวันนี้นะเดี๋ยวพี่จะมาเพิ่มความสามารถให้กับเจ้ามังกรของเรานะครับโดยใช้วิธีการ enchant นะครับก็คือเป็นวิธีเพิ่มความสามารถให้กับสัตว์เลี้ยงของเราอีกวิธีหนึ่งนะผมก็คือตรงนี้นี่เองนะครับเนาะก็คือ enchant enchant คืออะไรครับเรียกง่ายๆก็คือเป็นค่า passive นะครับของสัตว์เลี้ยงนะครับช่วยเพิ่ม damage ช่วยเพิ่ม speed ช่วย บวกการเก็บเงินมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำการ enchant ไอตัวมังกร2ตัวของเรานะฮะเดี๋ยวพี่จะหาเป็นpassive ระดับ unique เลยนะครับก็คือเป็น passive สีส้มนะครับที่ค่อนข้างหายาก ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะจริงๆอยากได้ ตัวหนึ่งเนี่ยอยากได้เป็น Royalty นะครับ Royalty ก็คือสีส้มเนาะที่เคยมีอยู่แล้วแต่ว่าแจกไปแล้วเมื่อ stream ที่ผ่านมานะครับผมอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นอยากได้เป็น Chest Breaker นะครับจะได้ ใช้ยาวๆแต่จริงๆได้มาแล้ว Chest Breaker 3นะครับ4กับ5นี่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับพี่เตรียม gem ไว้อยู่ที่1,500,000นะครับผมแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากจะใช้แค่ล้านเดียวนะครับแต่ว่ามันมีอยู่1,500,000นะครับเดี๋ยวใช้ให้หมดเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้ามันได้ก่อนก็เอาเลยนะครับไม่เกี่ยวกับมูลค่า gem ใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวขอเป็นตัวแรกเลยนะจริงๆมันมี Strength V อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้พวกอันเนี้ยมันสุ่มหาง่ายอยู่แล้วนะครับตัวอื่นก็มีเห็นปะ นะครับผมแต่ว่าที่จะทำวันนี้ก็คือเป็นตัวของ Royalty เลยนะครับผมเนาะนะครับดอกแรกนะครับกดไปเลย นะครับในการสุ่มEnchant แต่ละครั้งนะครับก็จะใช้ 10,000 gem นะครับ 10,000 gem นะครับอันนี้เป็นagility 3นะครับช่วยเพิ่มmove speed ของสัตว์นะครับผมเวลาที่ เราคลิกเหรียญหรือว่าคลิกกล่องเนี่ยมันจะได้ไปไวขึ้นนะครับผมเนาะ นะครับในส่วนของแอนิเมชันระหว่างที่รอ passive ออกมาค่อนข้างที่จะนานนะฮะอันนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อนสุ่มไปคุยไปก่อนนะครับผมยังไหวอยู่นะผมอันนี้เป็น Diamond V นะ Diamond V ก็จะช่วย ในการ ฟาร์ม gem นะครับฟาร์ม gem นะมันก็จะบวก gem ที่ได้มาเนี่ย diamond เนี่ย ได้มากขึ้นนะฮะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับได้ระดับ V ค่อนข้างดีนะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น passive ใหม่เหมือนกันนะครับก็คือ Charm นะครับจะเพิ่มโบนัสของสัตว์หรืออะไรนี่แหละนะครับผม เนาะไม่รู้ว่าโบนัสของสัตว์หรือว่าโบนัสของกล่องนะครับไอระบบนี้มันคือตอนนี้นะครับ มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราสุ่มมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันได้อะไรเนาะมันไม่โชว์หรือว่ามันไม่อะไรสักอย่างเลยนะผมเราต้องใช้เมาส์ไปชี้นะเพื่อที่จะได้รู้ว่าอะไรเราได้ passive อะไรเดี๋ยวขอกดยาวๆเลยแล้วกันนะครับว่าได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะ นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นChest Breaker 3เนาะที่ เล็งๆไว้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้ยาวๆเนาะเพราะว่าไอตัวระดับล่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันต้องสุ่มใหม่นะค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะก็เดี๋ยว สุ่มเป็นตัวถัดไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ เรียกอะไรอะเกือบครึ่งทางแล้วนะครับหมดไปประมาณ 500,000 gem แล้วนะก็ Royalty ไม่ออกเลยนะครับ Unique ไม่ออกเลยนะครับผมดีสุดก็จะเป็นพวก passive ธรรมดาที่เป็นระดับ V นะครับผมที่มาค่อนข้างบ่อยเนาะแต่ว่าเราจุดประสงค์ของเราก็คือจะเป็นไม่ได้เล็งตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับก็อาจจะสังเกตนะครับเพราะว่าช่วงหลังมานี่นะพี่จะไม่ได้เอาเมาส์ไปชี้ที่ ตัวสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ไม่ได้เอาเมาส์ไปชี้แล้วนะเพราะว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้นะครับจะเป็น skill จะเป็น passive ของ unique นะครับซึ่งในการสุ่มเนี่ยถ้า passive unique ออกนะครับมันจะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่แปลกออกไปนะครับเดี๋ยวมาลองฟังดูสังเกตดูแล้วกันนะว่าจะเป็นเสียงแบบไหนนะฮะ ได้ยินไหมครับเสียงเมื่อสักครู่นะครับเป็นเสียงของ passive unique ที่ออกมานะครับผมจะเป็นเสียงแบบเหมือนแบบโชคดีมากอะไรวิ่ง อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้เป็น passive อะไร นะครับผมเป็น magnet นะครับ magnet ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกคือมันทำหน้าที่เป็นแม่เหล็ก ให้กับเรานะครับผมเนาะก็ ต้องเป็นตัวนี้นะครับที่วิ่งเข้าไป แถวแถวตรงที่มีเหรียญหรือว่า gem อยู่นะครับมันถึงจะดูดให้เรานะเนาะถ้าสมมุติว่าเรากดตัวอื่นไปนะครับมันไม่เกี่ยวนะตัวนี้มันเป็น skill เฉพาะตัวนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็น more magnet ทั้งทีม นะครับผมอันนี้ก็ไม่เอานะเดี๋ยวสุ่มใหม่เลยนะครับผม เสียงแห่งความดีใจมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไร นะครับผม นี่เป็นไง Loyalty ของเรามาแล้วนะครับเป็น passive ที่เราต้องการนะครับผมก็หมดงบไปไม่เยอะนะครับเตรียมไว้ที่ 150,000นะหมดไป 700,000เนี่ยหมดไปประมาณ 700,000 gem นะครับผม Loyalty ออกพอดีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับใครดวงดีใครดวงไม่ดีก็แล้วแต่กันไปนะเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการ passive อะไรด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยว ที่เหลือนะพี่อาจจะสุ่มต่อนะครับ แล้วก็ หา passive อะไรที่มัน ช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าหลักๆแล้วพี่จะใช้อยู่ 8 ตัว 8 ตัวหน้านี่นะครับ บางตัวมันยังไม่มี passive นะฮะ บางตัวมันยังไม่มี passive นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะ สุ่มไว้นะครับ สุ่มไว้เผื่อได้ของดีๆนะครับผมเนาะ strength 1ตรงนี้นะครับเป็นกระทิงนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็หมดไปแล้วกับ gem นะครับ1,500,000กว่าๆนะครับ ตัวเลขชัวร์ๆจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็ สัตว์เลี้ยงของพี่ทั้ง 8 ตัวนะครับ ก็มี passive ครบแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการทุกอันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่อยากได้เป็น Fantasy Con V นะครับผม Fantasy Con V เนี่ยก็คือมันยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัว Chest Breaker นะครับมาถึง 3 ตัวเลยนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับผมก็อันนี้เรายังไม่ชัวร์ว่า ในส่วนของตัว passive เนี่ย ยังไงอะของ Chest Breaker อะมันขึ้นว่า more damage เนาะ ขึ้นทุกกล่องนะครับทุก more damage to chest นะครับผมพี่ไม่รู้ว่า damage เนี่ยมันเป็นของทั้งทีมนะครับหรือว่ามันเป็นเฉพาะ สัตว์ตัวนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จริงๆอ่ะก็คือใจอ่ะอยากได้ Fantasy Con V นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เซตที่ใส่อยู่นะครับก็มี passive ครบทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาเราก็ต้องพยายามหามังกรนะครับให้มันอยู่ใน ลังไออยู่ในเซตของเราเนี่ยให้มากที่สุดเนาะก็พยายามกันต่อไปโอเคเนาะวันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ล่มจมไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมหมดตัวไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์และสนุกนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัว ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย